สำหรับวิดีทัศน์ดังต่อไปนี้นี่เป็นเรื่องของระบบ หัวใจและหลอดเลือดนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยผู้สูงอายุสองรายนะครับ รายแรก เป็นผู้สูงอายุที่มีอาการเจ็บหน้าอกนะครับ ซึ่งเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ ขอเชิญรับชมวิดีทัศน์ได้แล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้ คุณลุงเนี่ยแกมีอาการแน่นหน้าอกมากเลยครับ เมื่อตั้งแต่บ่ายนี้ผมก็เลยแวะ พาคุณลุงให้เรียกรถฉุกเฉินมารับ แล้วก็มาหาคุณหมอเนี่ยแหละครับ
ลองเล่าอาการให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่ต้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ ครับ คุณลุงเป็นโรคเบาหวานความดันเนี่ยครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้แกก็ พาไปเดินออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ พอประมาณสัก สิบเอ็ดโมงก็เห็นว่าบ่นเหนื่อยๆแน่นหน้าอกตอน แรกก็ไม่ไม่เป็นอะไรมากนะครับ พอ บ่ายเนี่ยแกก็กลับมีอาการแน่นหน้าอกมากขึ้นเห็นเหงื่อแตก แล้วก็ทำหน้าซีดจะเป็นลมเลยครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าแกเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
คุณลุงมีโรคประจำตัวเป็น
ก็เป็นเบาหวานนะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันสูงนะครับ ก็ก็เห็นว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาทุก สามเดือนนะผมก็เพิ่งมา มาดูแลคุณลุงได้ประมาณอาทิตย์กว่านี้เองนะครับ ลูกชายแกให้ผมมาช่วยดูแล ก็เท่าที่ทราบเมื่อเดือน ก่อนเนี่ยก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาก็ ก็ก็ดูอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ว่าที่จดมาให้ความดันก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ น้ำตาลในเลือดก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ไขมันก็ ก็ดูเห็นว่าปกตินะ ผมจำตัวเลขไม่ได้อะครับ
ครับ
ก็
ได้
เมื่อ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 เช้า ผมก็ยังดีอยู่เลยผมก็ให้ยาที่บ้านก็มีเครื่องเจาะน้ำตาลนะครับเมื่อเช้าผมก็เจาะได้
ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ผมก็ให้ยา กับคุณหมอ นะครับ ก็เดี๋ยว
อ๋อยายาตรงนี้นะครับ
ครับครับ ก็
อ๋อแล้วคุณลุงเคยแน่นหน้าอกอย่างนี้มาก่อนไหมครับ
เท่าที่ผมทราบเอ่อก็ เมื่อเห็นว่าเมื่อ เอ่อต้นเดือนก็เคยคล้ายๆมีอาการเหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นไม่มากเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกับครั้งนี้ครั้งนี้นี่ เอ่อแกแกบ่นแกเจ็บแน่นมากเลยนะครับแกบอกแกก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนแล้วก็เป็น นานมากเลยครับ
อ๋อ
เห็นแกเอ่อมียาอมใต้ลิ้นอยู่ด้วยผมก็ให้แกอมใต้ลิ้นไปแล้วตอนตอนเห็นเมื่อช่วงเช้าให้อมใต้ลิ้นไปก็ก็รู้สึกดีขึ้นแต่ตอนบ่ายเนี่ยให้ยาอมใต้ลิ้นไป สองเม็ดก็ไม่ไม่ช่วยเลยครับแกยังแน่นมากเลยนะครับ
ครับแต่ตรวจคลื่นหัวใจครั้งสุดท้ายนี้เมื่อไหร่นะครับ
อ๋อก็ก็คราวที่แล้วอะครับที่ไปโรงพยาบาลจุฬาก็เห็นว่าตรวจคลื่นหัวใจก็ดู เอ่อเท่าที่ทราบก็ลูกชายเขาบอกเขาว่าไม่มี เอ่อ ผิดปกติอะไรนะครับเห็นว่าหัวใจอาจจะโตอยู่นิดหน่อยแต่ดูเขาว่าไม่มี หัวใจขาดเลือดอะไรนะครับ
ครับ แล้วคุณลุงเคยเป็นโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนหรือทาน่ยาแก้ปวดอะไรบ้างไหมครับ
เอ อ เท่า ครับเท่าที่ผมทราบก็สมัยก่อนคุณลุง เอ่อคงเคยเป็นนะฮะเห็น เอ่อแกคงกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้มันก็ก็เห็นว่าลูกชายบอกว่าพ่อเขาสมัยก่อนเคยต้องกินยาโรคกระเพาะหรือว่า เอ่อยากรดไหลย้อนแต่ตอนหลังนี้ก็ก็ไม่มีฮะยาที่กินก็ ที่คุณลุงที่ผมจัดให้คุณลุงก็ก็มีอยู่เท่านี้ครับ
ครับ
ดูแล้วไม่ ไม่ไม่มี ยาโรคกระเพาะใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับ แต่เอ่อแต่ช่วงนี้มีอุบัติเหตุกระแทกที่หน้าอกอะไรบ้างไหมครับ
ครับถ้าไม่ไม่มีนะครับเพราะว่าเมื่อเมื่อเช้าที่ เอ่อไปเดินแกก็ยังไม่บ่นเอ่อ ผมคิดว่าคงไม่มีอุบัติเหตุอะไรอะครับ
ครับ อ๋อแต่ตอนนี้ยังสูบบุหรี่บ้างไหมครับ
โอ้เอ่อลูกชายเขาบอกคุณพ่อเขาหยุดสูบบุหรี่มาหลายปีแล้วครับเห็นว่าประมาณสัก ห้าหกปีแล้วเหล้าบุหรี่ไม่ไม่ไม่ได้ เอ่อไม่ไม่ไม่ได้ใช้แล้วอะครับ
ครับ
อืม
งั้นเดี๋ยวขอตรวจร่างกายคุณลุงหน่อยนะครับ
ได้ครับครับเชิญครับคุณหมอครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
อ่าขออนุญาตวัดความดันหน่อยนะคะ
คุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสวัสดีครับคุณหมอ
คุณลุงเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
วัดไข้ได้ สามสิบหกจุดห้า นะคะ หายใจ ยี่สิบสี่ ชีพจร หนึ่งร้อยยี่สิบ วัดความดันได้ สองร้อย หนึ่งร้อย ออกซิเจน เก้าสิบหก ค่ะ
ครับ คุณลุงตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
มัน แน่นแน่นหน้าอกมากครับคุณหมอ
อ๋อเป็นมานานหรือยังนะครับ
ก็ตั้งแต่ตอนบ่ายนะครับเมื่อเมื่อเช้าผมไป ออกกำลังกายมาแล้วก็ เลยแน่นหน้าอกก็ เมื่อเช้าเขาให้อมยาไปสองเม็ดก็ดีขึ้นแต่ตอนบ่ายนี้ มันแน่นอมยาไม่ดีขึ้นเลยครับ
ครับ เริ่มเป็นตั้งแต่เริ่มออกกำลังกายเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจดู ร่างกายนิดหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก่อนนะครับคุณลุงมองลงข้างล่างนะครับ ครับลองมองขึ้นข้างบนนะครับ ครับ เดี๋ยวขอดูคอนะครับ ครับ เดี๋ยวขอตรวจหัวใจตรวจปอดหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวขอตรวจตรวจดูท้องนะครับ อ๋อท้องก็ไม่ไม่ มีบวมนิดหนึ่งนะครับขอดูขานะครับ อ๋อก็มีบวมนิดหน่อยนะครับ แต่ แต่ก็เดี๋ยวขอตรวจดูน้ำตาลปลายนิ้วหน่อยนะครับ อ๋อน้ำตาลปลายนิ้วได้ร้อยสามสิบก็ก็ปกติดีนะครับ ก็ แต่ตอนนี้สงสัยว่าจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดนะครับก็อาจจะต้องตรวจคลื่นหัวใจดูนะครับให้คุณพยาบาลเขาตรวจดูนะครับ
ครับ
ครับก็คุณลุงคลื่นหัวใจก็สงสัยจะมีหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับ
ครับก็ครับ
ก็
ครับผมต้องทำยังไงครับ
ก็อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลอาจจะช่วงแรกอาจจะต้องนอนห้อง ไอ ซี ยู ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องตรวจเลือด แล้วก็ คงต้องรีบไปฉีดสีเพื่อดูว่าหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับครับ
ครับ
ในกรณีผู้สูงอายุรายนี้ นะครับเจ็ดสิบปีมีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานความดันสูงไขมันสูงนะครับรักษาอยู่ที่ โรงพยาบาลได้รับยาอยู่สม่ำเสมอ และมา มีอาการเจ็บหน้าอกหลังจากที่ไปออกกำลังกายนะครับ อาการเจ็บหน้าอกตรงตำแหน่งตรงนี้ตรงตรงกลางนะครับแล้วอาจจะร้าวไปที่หัวไหล่หรือว่ามีอาการร้าวไปที่คอนะครับนอกจากนั้นก็จะมีอาการต่อเนื่อง เป็นระยะเวลานานนะครับ แม้ว่าอมยาใต้ลิ้นแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นภาวะที่จะต้องนึกถึงภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดและกล้ามเนื้อหัวใจตายเป็นภาวะที่ผู้ดูแลควรจะต้องนึกถึงอันดับแรกนะครับในผู้สูงอายุที่มีอาการแบบนี้และควรจะต้องรีบตามศูนย์ การแพทย์ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเพื่อนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลเพราะการที่นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วจะช่วยในการรักษาชีวิตของผู้ป่วยได้กรณีเกิด ภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับ หรือว่าไม่หายใจหรือว่าผู้สูงอายุไม่รู้สึกตัวก็เป็นกรณีที่ฉุกเฉินที่สุดที่จะต้องทำการกดหน้าอกปั๊มหัวใจนะครับ ซึ่งผู้ดูแลก็ควรจะต้องมีความรู้ในการประเมินผู้ป่วยตรงนี้นะครับ